อุปสรรคและปัญหาในการพูดนะคะ คือเมื่อมีคำถามในขณะที่สนทนาระหว่างผู้ฟังและผู้พูด จะมีผู้พูดแย่งกันตอบคำถาม การแก้ปัญหาในการพูดนะคะก็คือ เมื่อมีคำถามจะใช้วิธีการให้ผู้ฟังยกมือตอบคำถาม เพื่อให้ผู้ฟังไม่พูดแทรกขณะที่ผู้อื่นกำลังพูดอยู่ ค่ะ วิเคราะห์การพูดของตัวเองนะคะ 1. การพูดเพื่อให้ความรู้ในเรื่องของโรคไข้เลือดออกนะคะ เพื่อให้ผู้ฟังได้มีความรู้เกี่ยวกับอาการ และการป้องกันโรคไข้เลือดออกนะคะ โดยใช้วิธีการอธิบาย เป็นการชี้แจงเพื่อแนะนำให้ ผู้ฟังนะคะเกิดความรู้ 2. การพูดเพื่อจูงใจหรือโน้มน้าวใจนะคะในเรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข โดยใช้รูปแบบการโฆษณาในลักษณะที่ 3 คือ การโฆษณาความคิดเห็นในเรื่องการอยู่ร่วมกัน โดยยกตัวอย่างว่าการอยู่ร่วมกันจะต้องอาศัยความสามัคคี ความมีน้ำใจ และการให้อภัยซึ่งกันและกัน เพื่อเป็นการจูงใจให้ผู้ฟังยอมเชื่อและรับฟังความคิดเห็น แล้วนำไปปฏิบัติตามค่ะ